มาเที่ยวบ้างได้ไหม
อ่ะพาไปดูครับการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปแห่ชมทุ่งทานตะวันไปกันที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับขณะนี้เนี่ยเบ่งบานสะพรั่งกว่า ยี่สิบ ไร่ครับ สวยงามจริงๆนะครับคุณผู้ชมที่ นางสาวธมนวันนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะครับก็เชิญชวนเลยนักท่องเที่ยวให้ไปสัมผัสกับอากาศหนาวครับแล้วก็ชมทุ่งดอกทานตะวันที่ไร่อาม่านะครับบ้านเสรีราชหมู่ที่หกตำบลช่องแคบอำเภอพบพระหลังเจ้าของไร่ครับเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะหันมาปลูกดอกไม้ต่างๆเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงของฤดูการท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นนะฮะโดยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สี่แล้วที่ปลูกทานตะวันพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ค่าใช้จ่ายนะครับก็มี
อืม
ค่าอุปถัมภ์ค่าเข้าเที่ยวนั่นแหละก็สามสิบบาทเท่านั้นครับแต่ฟังให้จบก่อนผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปฟรีเด็กที่มีความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรฟรีนะครับสามารถเข้าเที่ยวชมได้และนอกจากนี้เองทางไร่เองนะครับยังมีผักปลอดสารพิษให้นักท่องเที่ยวได้เดินเก็บผักกันเองจำหน่ายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับต้องเข้าใจว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะครับท่านเลือกได้ตามใจชอบเลยสามารถเดินทางไปได้นะครับไม่ลำบากนะครับทางหลวงสายแม่สอดพบพระ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่สักนิดนึงนะครับว่ามีโอกาสไปอีกไม่กี่วันนะครับได้ประมาณวันที่สิบกว่าๆนี้
อืม ครับ อืม